สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ของานได้งาน ขอเงินได้เงิน ขอโชคลาภได้โชคลาภค่ะ และสถานที่แห่งนี้ก็คือ วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อสมหวัง ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางแจ้งเลยค่ะ และด้านในจะมีอะไร ขอให้ทุกท่านติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
วัดกลางบางพระเป็นวัดในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณปีพุทธศักราช 2326 วัดได้ถูกสร้างขึ้นบริเวณที่พระพุทธปฏิมากรจมน้ำอยู่ตรงกลางระหว่างวัดบางพระกับวัดศรีมหาโพธิ์จึงได้ถูกเรียกขนานนามกันว่า วัดกลางบางพระ จุดปิดทอง องค์หลวงพ่อสมหวังมีด้วยกัน3จุดนะคะ จุดแรกเป็นจุดที่อยู่ฝ่าพระหัตถ์ของหลวงพ่อ จุดที่2อยู่บริเวณฐานขององค์หลวงพ่อสมหวัง และจุดที่3คือจุด องค์จำลองของหลวงพ่อสมหวังค่ะ
หลวงพ่อสมหวังถูกสร้างขึ้นจากนิมิตของหลวงพ่อพุธสุนทโร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ภายในบรรจุมวลสารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการอัญเชิญพระพุทธรูปขนาด 9 นิ้วจำนวน 99 องค์ บรรจุภายในเพื่อความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น เป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ สีน้ำตาล สร้างจากกระเบื้องโมเสสค่ะ
คนที่มากราบไหว้หลวงพ่อแล้วสมหวังนั้น ส่วนใหญ่จะขอพรในเรื่องของความรัก หากสมหวังแล้วก็จะมาแก้บนด้วยหัวหมูนั่นเองค่ะ ส่วนการขอพรเรื่องการงานธุรกิจโชคลาภและเงินทองนั้น หากสมหวังก็จะนำไข่ไก่มาถวายกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปกราบนมัสการสังขารของหลวงพ่อพุธสุนทโร ผู้สร้างหลวงพ่อสมหวังกันนะคะ และจากนั้นจะพาไป เจิมณเมตตากันค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะอิ่มบุญอิ่มใจไปกับพวกเรานะคะ คลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ